กราบเรียนท่านคณะกรรมการ หนูชื่อเด็กหญิงปณิศรา จักปา กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนประชานิเวศ สำนักงานเขตจตุจักร กรุงเทพมหานครค่ะ ทุกๆท่านคะ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย มีความสำคัญและเป็นจุดศูนย์รวมในด้านต่างๆ ไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น การปกครอง การคมนาคม การศึกษา เศรษฐกิจ ความเจริญก้าวหน้า เทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2325 ซึ่งปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีความเจริญรุ่งเรืองมามากกว่า 230 ปีค่ะ ในครั้งนั้นได้ทรงพระราชทานนามว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยา และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีความหมายว่า พระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร มีชื่อเต็มว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ และนี่ล่ะค่ะ คือความยิ่งใหญ่ของกรุงเทพมหานคร แต่ถ้าจะให้หนูพูดถึงความยิ่งใหญ่และความภาคภูมิใจในท้องถิ่นในเวลาอันจำกัดนี้ก็คงจะพูดไม่หมดละค่ะ หนูจึงได้ขอพูดถึงเขตจตุจักร ซึ่งเป็นท้องถิ่นของหนู และหนูก็ภาคภูมิใจในท้องถิ่นของหนูมากเลยนะคะ คำว่าจตุจักรนั้น แปลว่าสี่รอบราศี ซึ่งในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้น้อมเกล้าน้อมถวายที่ดินจำนวน 100 ไร่ เพื่อสร้างสวนสาธารณะ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 4 รอบ และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามของสวนแห่งนี้ว่า สวนจตุจักรค่ะ สวนจตุจักรมีความสำคัญ และเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร รวมถึงเป็นสวรรค์ของผู้ที่รักสุขภาพอีกด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของสวนจตุจักรนั่นก็คือ หอนาฬิกา นาฬิกาดอกไม้ ประติมากรรมอาเซียน 6 ประเทศ ซึ่งหอนาฬิกาที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2530 นั้น ก็เป็นจุดนัดพบที่ยอดนิยมของตลาดนัดจตุจักรค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่หนูภาคภูมิใจนั่นก็คือตลาดนัดจตุจักร ตลาดนัดจตุจักรรู้จักกันอย่างกว้างขวางในนามของ Sunday Market ซึ่งมีความเป็นมายาวนานกว่า 67 ปี เริ่มตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามจนถึงปัจจุบันนั่นเองล่ะค่ะ แต่ความภาคภูมิใจของหนูก็ยังไม่หมดเพียงแค่สถานที่นะคะ เพราะหนูยังภาคภูมิใจที่มีการคมนาคมที่เป็นศูนย์กลาง และเป็นจุดเชื่อมโยงผู้คนไปยังจุดต่างๆ ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด หรือรู้จักกันในนามของหมอชิดนั่นเองล่ะค่ะ เขตจตุจักรและกรุงเทพมหานคร มีรถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ที่มีความทันสมัย และเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายแก่ผู้คนค่ะ ความภาคภูมิใจของหนูก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะหนูยังได้ภาคภูมิใจที่มีสถาบันการสอนที่สร้างนักเรียน นักศึกษา บัณฑิตที่มีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม ออกมาพัฒนาประเทศต่อไป เช่นในระดับประถมศึกษา โรงเรียนประชานิเวศ ได้รับผลการสอบโอเน็ตเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศหลายปีซ้อน ในระดับมัธยมศึกษา เช่น โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ โรงเรียนหอวัง โรงเรียนสารวิทยา เป็นต้นค่ะ ในระดับอุดมศึกษา หรือมหาวิทยาลัย เช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เป็นต้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของเรา ชาวจตุจักร คนกรุงเทพทุกๆคน และประเทศไทย และทั้งหมดนี้คือ กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราค่ะ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ